ถ้าอยากอยู่บนโลกโซเชียลอย่าเที่ยวไปหลอกใครนะคะ เพราะว่าทุกคนเขาก็ทานข้าวกันนะคะ ไม่ได้ทานหญ้านะคะ ก็หลายๆคนก็คงจะได้เห็นข่าวนะคะว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนาะเขาก็ ออกมาแถจนสีข้างถลอกปอกเปิก <laughs> แถจนสีข้างถลอกปอกเปิกหมดเลยนะคะนักข่าวไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการเป็นเชฟนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเป็นเซฟนะคะเซฟที่คัดนะคะ เป็นเซฟไม่ใช่เป็นเชฟนะคะ คือคนเข้าใจผิดกันไปเองนะคะ แล้วผู้คนนักข่าวอะไรสำนักต่างๆ ไม่ว่าใครก็ไปขุดหาประวัติมานะคะ คลิปที่ตัวเองเคยพูดไว้เคยอัดไว้อะไรต่างๆ ก็ออกมาสู่สายตาชาวโลกเลยทีนี้นะคะนั่นแหละค่ะมันก็หาที่อยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเราเวลาจะทำอะไร มันก็จะต้องพูดความจริงเนาะทำอะไรออกมาสู่สายตา มันก็จะต้องเอาความจริงมาพูดกันนะคะ อย่ามาหลอกลวงประชาชน อย่ามาหลอกลวงใครให้เขาเชื่อว่าตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันคือความจริงนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่เขาขุดเนี่ยเขาขุดจนดำดิ่งลงไปถึงโคตรถึงตระกูลคุณเลยทีเดียวนะคะจำไว้จ้า